สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่JHAKOBครับ วันนี้นะครับก๊อฟก็จะมาแชร์วิธีการแก้การติดโทรศัพท์ครับ ช่วงปิดเทอมเนี่ยเพื่อนๆเนี่ยไม่รู้จะทำอะไรใช่ไหมก็เลยแบบจะต้องเล่นโทรศัพท์ บางทีก็เบื่อเนาะอยู่บ้านอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็มีโควิดด้วยไม่สามารถออกจากบ้านได้ วันนี้นะครับก๊อฟก็เลยจะมาแชร์วิธีการแก้การติดโทรศัพท์จะเอาไปใช้ในตอนเปิดเทอมก็ได้นะครับ อย่างแรกนะก็คือให้ทุกคนหางานอดิเรกทำลองดูว่าเราชอบอะไร หรือว่าอาจจะเป็นการทำอาหารก็ได้ครับทำแล้วก็ลองชิมว่าเราสามารถทำกินได้ไหม บางทีอาจจะเป็นการพัฒนาตัวเองไปด้วยนะครับ แล้วก็บางครั้งงานอดิเรกที่เราชอบที่เราอยากทำเนี่ยอาจจะทำให้เราเนี่ยสามารถเอามันไปต่อยอดได้ แล้วก็กลายเป็นรายได้ของเราก็ได้ครับ อย่างที่สองครับ เล่นให้เป็นเวลา การเล่นให้เป็นเวลาเนี่ยยังทำให้เราเนี่ยมีวินัยกับตัวเองมากขึ้นด้วยครับ ทุกคนอาจจะกำหนดเวลาให้ตัวเองว่าในแต่ละวันสามารถเล่นโทรศัพท์ได้นานเท่าไหร่ สามารถเล่นได้กี่ชั่วโมงต่อวัน แล้วก็สามารถเล่นได้เวลาไหนบ้างครับ ต่อมานะครับอย่างที่สามให้ทุกคนกดปิดการแจ้งเตือนของโทรศัพท์ครับ เพราะว่าเวลามีการแจ้งเตือนเด้งขึ้นมาเนี่ยก็อาจจะทำให้เราเนี่ยต้องการรู้ว่ามีใครส่งอะไรมาให้เรา หรือว่ามีการแจ้งเตือนอะไรใหม่ๆ เพราะฉะนั้นเนี่ยจะทำให้ทุกคนกดเข้าไปดู แล้วก็บางครั้งรู้สึกว่าโอเค เราดูแค่ห้านาทีพอ แต่พอมาดูเวลาอีกที ผ่านไปห้าสิบนาทีแล้ว อย่างนี้ก็ได้ครับ บางครั้งอาจจะทำให้เราเสียเวลาไปโดยเปล่าประโยชน์ก็ได้ครับ หรือว่าเวลาอ่านหนังสือเนี่ยเพื่อนๆก็สามารถปิดเครื่องได้นะครับ ปิดไปแล้ว
ปิดระบบบลูทูธค่ะนายท่าน
เมื่อกี้มันเชื่อมต่อกับไฟอยู่ อันนี้ก็ปิดไปเรียบร้อยแล้วนะ เรียบร้อย ไม่มีอะไรมากวนใจเวลาอ่านหนังสือแล้วครับ อย่างที่สี่แล้วนะทุกคน ก็คืออยากให้ทุกคนเนี่ยเรียนในสิ่งที่ชอบครับ เช่น ทุกคนอาจจะชอบในภาษา บางทีเนี่ยทุกคนอาจจะเป็นติ่งก็ได้เนาะ เราก็เรียนภาษาเกาหลี เพื่อเวลาบางครั้งเนี่ยเราสามารถเอาไปฟังศิลปินที่เราชอบได้ อย่างก๊อฟเนี่ยก๊อฟก็ชอบ Billie Eilish แล้วก็อีโดฮยอน เพราะฉะนั้นก๊อฟก็จะเรียนภาษาเกาหลีแล้วก็ภาษาอังกฤษ เราก็ชอบต้นไม้ เราก็จะศึกษาเกี่ยวกับการปลูกต้นไม้ ปลูกต้นกระบองเพชรยังไงไม่ให้ยืดอะไรอย่างนี้ก็ได้ครับ หรือว่าจะเป็นการศึกษาการทำอาหาร ศึกษาเนี่ยการศึกษาเนี่ยมีหลายอย่างบนโลกใบนี้มากนะ ทุกคนก็ลองศึกษาดูครับว่าตัวเองชอบอะไรแล้วก็อยากทำอะไรในอนาคตก็ได้ครับ หรือว่าจะอ่านหนังสือก็ได้ทุกคน เวลาเราไปสอบอะไรอย่างเงี้ยเราก็จะได้มีความรู้ที่แน่นอนนะครับ ก็สามารถสอบได้ครับ คลิปนี้เนาะก็จะเป็นคลิปสั้นๆ แต่เราคิดว่าถ้าทุกคนเอาวิธีพวกนี้ไปใช้นะ ก็สามารถทำให้ทุกคนเนี่ยหายติดโทรศัพท์ได้ แล้วก็บางทีอ่ะอาจจะเป็นผลดีกับเราด้วยในการพัฒนาตัวเองสำหรับวันนี้ก๊อฟก็ต้องขอลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย